โอเคก็ขอสวัสดีท่านอีกครั้งครับทุกการ Stagflation และอยู่กับผมนายปริ้นอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Stardew Valley นะผมก็ครั้งนี้เป็น part ที่ 300 ของเราแล้วนะผมทุกคน ทันแล้ว part นี้เนี่ยผมขออนุญาตนะครับดูวันที่เหลือ 4 วันเนาะ ไม่ทำอะไรเลยครับผมเหตุผลคืออะไรผมอยากจะอธิบายทุกอย่างทั้งความเป็นมาถึง 300 part แล้วว่าเราจะเป็นยังไงต่อไปนะผมก็ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่ติดตามมาไม่ว่าจะติดตามแต่ part ที่ 100 part ที่ 200 หรือเพิ่งมาติดตามเมื่อ part ที่ 290 กว่าๆใน part 1.5 นะครับหรือใครก็ตามแต่ที่ติดตามมาแต่ part 1นะผมขอบคุณมากๆที่ติดตามกันโดยตลอดนะครับอันนี้คำพูดจากใจของผมเลยนะผมชื่อปริ้นนะครับจากรายการ Stagflation นะผมก็เล่นเกม Stardew Valley มาทั้งหมดนะผม วันที่และเวลารวมเนี่ยจะอยู่วันที่ ประมาณปีที่ 6นะผมเวลาเล่นในเกมประมาณ200 ชั่วโมงนะครับ วันที่6เอ้ยไม่ใช่วันที่ 18ฤดูใบไม้ร่วงปีที่ 6 คือณเวลาปัจจุบันเวลาอัดคลิปณตอนนี้นะครับก็ ผมเล่นมายาวนานอย่างยาวนานมากจริงๆนะผมเคยท้อไปหลายครั้งแล้วก็เคยเลิกเล่นไปหลายครั้งเหมือนกันแต่ที่ตามกลับมาได้เพราะว่าพวกคุณเนี่ยแหละครับเป็นคนบอกว่าอยากดูต่อแล้ว นะครับก็สำรวจฟาร์มละกันนะผมก็ฟาร์มเราเนี่ยที่เราลง mod เนี่ยจะมี mod ด้วยกันคือ1 mod แมวนะผม แมวจะเป็น mod แมวจากเนโกปาระนะครับ เผื่อใครยังไม่เคยรู้ผมจะอธิบายให้ฟังนะผมก็คืออารมณ์เหมือน part EP ที่0น่ะ นะครับทางขวาจะเป็น mod ม้าจากโปเกมอนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ความสัมพันธ์ทุกคนเนี่ยที่ผมเคยทำมาตอนแรกทุกคนเนี่ยความสัมพันธ์เต็ม100ดวงทุกคนเนาะเต็ม100ดวงเลยเต็ม10ดวงทุกคนนะผมแต่ว่าหลังจากนี้3คนเนี้ย ลีโอเป็นคนที่มาใหม่นะผมส่วนอเล็กและเชนเนี่ยอันนี้คือความสัมพันธ์ลดลงเนื่องจากน่าจะไม่ได้คุยนานนะผมส่วนโคบัสอันนี้เพิ่งหย่าไปหรือเพิ่งออกจากบ้านไปแล้วให้ความสัมพันธ์เป็น0นะครับ ของทุกชิ้นเราอัปเกรดเกือบเต็มทั้งหมดแล้วนะผมตอนนี้ดาบ Infinity เนี่ยมี2ชนิดคือ Infinity Blade กับ Infinity ค้อน Hammer นะผม ใน Greenhouse หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับใน Greenhouse ไม่ได้ลง mod อะไรเพิ่มนะผมเป็นปลูกต้นไม้ปกติแล้วก็ปลูก Ancient Fruit ทั้งหมดนะครับ สัตว์ในฟาร์มเราก็จะมีทั้ง แกะ วัวแพะนะผม สิ่งที่น้อยที่สุดในฟาร์มเราคือจะเป็นแกะนะครับจะมีจริงแค่ไม่กี่ตัวเองนะผม ทางขวาจะเป็น trapper ตอไม้นะผม ถามว่าทำได้ไงอันนี้คือหลายๆคนน่าจะรู้แล้วแต่ผมจะบอกซ้ำไปเรื่อยๆนะครับก็คือพวกนี้เนี่ยเกิดจากเป็น bug patch ที่ 1.1 นะผมใครที่อยากจะทำแล้วตอนนี้คงทำไม่ได้แล้วอย่างนี้ครับเห็นปะครับ ตอไม้ตัวเนี้ยลอยแล้วครับเนี่ย เห็นปะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น bug แหละครับแต่ไม่รู้ว่า ตอไม้ตรงนี้หายไปหรือเปล่าหรือยังไงนะผมก็ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ ตัวตรงนี้ก็ของปกตินะผมไม่มีอะไรก็คือปลูกพืชปกตินี่คือทำใน patch 1.5 หมดแล้วนะครับของพวกนี้ บ้านเราผ่านการปรับปรุงฟาร์มมาแล้วแบบใหญ่ๆทั้งหมดประมาณ3ครั้งด้วยกันนะผมที่แบบปรับปรุงบ้านใหญ่ๆเลยอะส่วนใหญ่แล้วเวลาปรับปรุงบ้านเนี่ยจะปรับปรุงช่วงฤดูหนาวนะผมถ้าเกิดใครอยากดูช่วงปรับปรุงบ้านก็ฤดูหนาวจะเป็นคลิปที่มีคำตอบมากที่สุดนะผม ก็แล้วก็มีคลิปอีกคลิปนึงที่ใส่ไว้ใน playlist แต่ไม่รู้หลายๆคนเคยเห็นหรือเปล่านะครับคลิปสอนเล่นตกปลานะผม ถ้าใครที่ไม่เคยเห็นก็ลองแวะไปดูได้นะครับสำหรับใครที่แบบตกปลาไม่ค่อยแม่นแล้วก็ตกปลาไม่ค่อยเก่งนะครับผมแล้วก็จะมีจุดผิดพลาดอยู่คลิปตกปลานะผม เป็น เขาเรียกอะไรนะมันจะมี เหยื่ออยู่นิดนึงนะผมจำชื่อเหยื่อไม่ได้ที่ผมบอกว่าทำให้ปลาที่อยู่ใน gate ลดช้าลงจริงไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วเป็นปลาที่หลุด gate ไปเนี่ยมันจะวิ่งช้าลงแล้วก็ gate ทางขวาเนี่ยลดช้าลงนะผม ถ้าคิดที่ผมพูดติดๆขัดขอไปด้วยนะครับวันนี้คือผมแบบ น่าจะนอนดึกไปหน่อย <laughs> ประมาณนะครับ ที่เลี้ยงเยอะสุดในฟาร์มจะเป็นหมูนะผมหมูนี่เยอะเลี้ยงเยอะมากนะครับ บ้านสลามมีหนึ่งหลังนะครับเรา เคลียร์ไปแล้วน่าจะเยอะพอสมควรนะผมก็คือบ้านสลามเนี่ยเราจะฆ่าไปฆ่าที่เขาเรียกว่าปกติใช้คำว่าการุณยฆาตนะผมเราการุณยฆาตไปหลายครั้งมากนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นสลามสีม่วงนะผมตอนแรกเลี้ยงก็ไม่ได้หวังอะไรหรอกครับหลังๆมาก็ยังไม่ได้หวังเหมือนเดิมนะผมรีพูดออกมากัน <laughs> เอ้ยทำไมน้องมาขึ้นหน้าอย่างนี้ด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะความสัมพันธ์เต็มเหรอหรือว่าไง น้องยิ้มครับทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนเลย part นี้ผมจะไม่ทำอะไรมากผมจะเดินไปเดินมาให้แบบแล้วก็อธิบายว่าผมเป็นยังไงนะผมตอนนี้นะครับ skill ปัจจุบันของเราหลายๆคนน่าจะรู้ว่า skill ผมรีบ่อยมากนะครับรีบ่อยจะไม่รู้จะบ่อยยังไงแล้วนะผม ก็ skill ที่ผมรีไปเนี่ย ตอนนี้นะครับปัจจุบันผมให้ดู skill ก่อนนะครับผม skill ปัจจุบันที่ผมรีตอนนี้มาคือปลูกผักผักเนี่ยขายให้แพงขึ้น 10% แล้วก็ปลูกผักเร็วขึ้น 10% นะผมอันนี้ได้แร่มากขึ้น1อันนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะเจอโคแบบ double อันนี้ว่าจะรีทิ้งอยู่นะครับไร้ประโยชน์มากอันนี้คือเก็บของป่ามีโอกาสเก็บได้คูณ2ครับผมแล้วก็เก็บของป่าเป็นดาวม่วงตลอดเวลานะครับ fishing คือ ของใช้ในการ craft pot เนี่ยลดลงนะครับ trapper ลดลงแล้วก็ craft pot เนี่ยไม่ต้องใช้เหยื่อนะครับ combat คือใช้ scout คือตีคิเพิ่มขึ้น 50% นะผมโอกาสตีคินะครับแล้วก็เมื่อตีติดเข้าเนี่ยตายทันทีจริงแล้วตายทันทีเนี่ยไม่ใช่นะครับมันเป็น อาจจะเพิ่ม damage มหาศาลนะผมแต่เธออาจบางครั้งอาจจะไม่ตายทันทีนะครับ ของใน wallet ครบหมดแล้วนะผมอันแรกก็ ของไกด์กุญแจท่อน้ำ ขับการ์ดนะผมไอ้พวกนี้ผมไม่ต้องอธิบายมาเพราะว่าหลายๆคนน่าจะมีครบกันหมดแล้วของพวกเนี้ย วิธีการได้มาก็ย้อนคลิปดูได้เลยนะครับ แล้วก็อะไรต่อที่คนบอกเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีก ของที่หายไปกันนะผม อ่ะ ของในตัวถ้าเกิดดูจากคอลเลคชันเนี่ยจะมีของบางอย่างที่ไม่เคยได้ขายผมเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นถั่วหรือเปล่าไม่รู้เม็ดทานอันนี้เม็ดข้าวสาลีนะผมอันนี้น่าจะเป็น ไม่รู้เป็นอะไรไข่ป่ะหรืออะไรอ๋อไข่นกกระจอกเทศนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของใหม่นะครับไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนึกไม่ออก อันนี้ก็น่าจะเป็นเหล้าขิงของพวก potato พวกอะไรพวกนี้คือยังไม่ได้นะครับอันนี้น่าจะเป็นกระดูกเห็ดแล้วก็ cider shard นะครับ ปลาครบหมดทุกชนิดแล้วนะผม artifact ครบทุกชนิดแล้วครับ artifact สิ่งที่หาเจอเร็วสุดคือนี้ครับผม ส่วนของที่หาเจอช้าที่สุดเลยคือสิ่งนี้ครับผม lobster ใครที่จำ part ตอนหานี้ได้ก็บอกเลยนานมากนะครับ อันนี้ชนิดแรกครบหมดแล้วนะครับ cooking ที่ขาดอยู่จะเป็นปลาเก๋านะผม rainbow เก๋านะครับแล้วก็ อันนี้เหล้าขิงแล้วก็ของต่างๆนานาอันนี้สูตร craft ยังไม่ปลดเพราะว่าปลดได้จากการเอาของไปแลกนะครับยังไม่ได้แลกมานะครับ Achievement ที่ขาดอยู่จะเป็น ทำอาหารทุกชนิดนะผม craft item ทุกอย่างครับ แล้วก็ส่งขายของ 15 อย่างนะผม อันนี้ไม่รู้เหมือนกันปลดยังไง น่าจะ bug นะผม Letter อันนี้ Letter คือไม่ต้องอ่านหรอกครับ Secret Note ครบทุกชนิดแล้วนะผม โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปสำรวจอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถดูอัตราการจบได้นะครับ ว่าเราจบไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ ได้2ที่คือที่เกาะใหม่นะผม แล้วก็อีกที่หนึ่งคือทะเลเหมืองทะเลทรายนะครับ ไม่ค่อยได้แวะมาให้ดูแต่เดี๋ยวจะพาไปดูกันแล้วกันนะ part นี้ผมจะยอมเสียเวลา1คลิปเต็มๆนะครับ ไป ที่นี่นะผม เราดูความสำเร็จที่นี่กันว่าเราทำอะไรไปแล้วกี่ครั้งบ้างนะผม และตอนนี้ถือว่าเป็น part สรุปแล้วกันครับ ไฟล์ Stagflation นะผม เราเดินไปทั้งหมด1แค่หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน1,900,000นะผม1,950,000 1,956,140นะผม ให้ของขวัญไปแล้ว 1,016 ครั้งนะผม เวลาใน Stardew Valley นะผม634 วันนะผม โอ้นับเป็น2ปีได้เลยน่าจะโลกจริงๆนะผม เราขุดหนอนไปแล้วทั้งหมด 18,381 ครั้ง อันนี้ไม่แน่ใจว่านับขุดหนอนหรือว่านับขุดดินด้วยนะครับ item craft เรา craft ของหมด 9,406 ครั้งนะครับ เราทำอาหารมาหมด 774 ครั้งครับ เราเอาขยะไปรีไซเคิล 258 ครั้งนะผม monster ที่ฆ่า 12,895 ตัวนะผม จับปลาไปแล้ว 3,134 ครั้งนะผม Line cost อันนี้คืออะไรผมไม่แน่ใจนะผม 2,491 ครับผม แล้วปลูกพืชไปทั้งหมด 18,767 ครั้งนะผม แล้วเราขาย item ไปทั้งหมด 63,036 ครั้งครับ เรามีแต้มคาสิโนอยู่ 72,000 นะครับผม เงินตอนนี้เงินรวมทั้งหมดคือ 66,288,188 นะผม เงินในตัวคงเหลือคือ 27,357,231 ครับ อันนี้ก็ของทั่วไปนะผม ไม่ต้องดูอะไรแล้วครับ แหวนที่เราใส่ตอนนี้ที่เราเลือกใส่ตอนนี้มานะผมเป็นแหวนวงแรกคือใช้แหวน ของ Iridium Ring นะผมบวกกับแหวนเพิ่มอัตราการ drop คูณ2นะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นแหวนกัน slime กับแหวนกันแหวนเพิ่ม luck นะผม อันนี้คือเราเพิ่งจะใส่มาเพิ่งทำมาเลยนะผม อันนี้คือรองเท้าใส่ Mermaid Boot อยู่คือป้องกัน Immunity ก็คือพลังเวท8นะผมแล้วก็ป้องกันกายภาพ5นะครับ ใส่หูแมวนะครับ ซื้อจากร้านด้านล่างนะครับ อันนี้เสื้อ Magic Sprinkle Shirt กับ Prismatic Genic Paint นะผม ก็2อย่างนี้คือสร้างมาจากการใช้ ER Prismatic Shard 2 อันเลยนะผมในการสร้างขึ้นมาครับ แน่นอน ทุกคนคงชอบ คลิปนี้หรือเปล่าที่แบบเป็นการระลึกความหลังนะผม ในวันแรกที่ผมเข้ามาเนี่ยผมยอมรับเลยว่าภาษาของผมเนี่ยไม่แข็งแรงมากๆนะผมซึ่งเกม Stardew เนี่ยทำให้ผมพยายามที่จะฝึกภาษามากขึ้นทุกวันนี้ถามว่าแปลได้ดีกว่าเดิมไหมไม่ใช่ครับทุกวันนี้ผมแปลได้ค่อนข้างที่จะคล้ายๆเดิมเลยผมแปลไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะผมหลายๆคนก็น่าจะรู้แหละว่าผมพยายามตัดคลิปบ่อยมากเพื่อแบบจังหวะไหนที่แปลผิดผมก็จะไปการพากย์ซับไปนะผมเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาเลยผมพูดณจุดนี้ผมไม่เคยเก่งภาษาเลยครับและปัจจุบันก็ยังไม่เก่งแต่ก็จะพยายามอย่างตลอดมาเพื่อให้ภาษาผมเนี่ยแข็งแรงมากกว่าเดิมนะผม ซึ่งปัจจุบันก็อย่างที่เห็นว่ามันก็ไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ <coughs> แล้วก็อะไรที่ผมอยากจะพูดอีกกับเกมนี้ผมถ้าเกิดให้นับการตายเนี่ยใช้คำว่าตายก็คือแบบล้มในเหมืองหรือว่าแบบโดนลากกลับมาไม่นับว่าแบบนอนในฟาร์มนอนนอกฟาร์มเลยไม่นับนะครับจะมีตายประมาณ 5-6 ครั้งนะผมถามว่าทำไมตายเยอะจริงๆแล้ว การตายเนี่ยบางครั้งผมไม่ได้อัดคลิปมานะผมก็คือเริ่มเกมมาลงเหมืองปุ๊บแล้วตายเลยก็มีนะครับก็เหตุการณ์แบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นแต่ผมก็ตัดคลิปทิ้งไปนะผมถ้าเกิดคลิปนั้นมันไม่ค่อยมีสาระจริงๆผมยอมตัดคลิปเพื่อรีวันนะผม แล้วก็Stardew เนี่ยที่ผมทำเนี่ยมันจะมีคลิปบางคลิปถูกซ่อนอยู่นะผมถามว่าทำไมถึงซ่อนเอาไว้คลิปบางคลิปมันเป็นคลิปที่เป็น part แก้นะผม part แรกๆเนี่ยจะเป็นบ่อยก็คือเวลาลงคลิปไปแล้วเนี่ย ภาพบางจุดดำไปผมก็อยากให้รู้ว่าทุกคนผมทำอะไรไปแล้วบ้างผมก็เลยทำการอัพคลิปตรงส่วนนั้นนะเฉพาะจุดนั้นที่ภาพดำไปเนี่ยขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะผมก็ใครที่ได้ทันดูคลิปพวกนั้นก็ถือว่าโชคดีนะผม มันเป็นคลิปที่ค่อนข้างไร้สาระมากๆนะผมกับการทำแบบนั้นผมรู้แล้วครับแต่ขอโทษด้วยนะครับ ก็มะพร้าวเก็บไหนวะ ของที่จับเก็บไว้เนี่ยจะจัดไม่ค่อยเป็นหมวดหมู่อย่างที่เห็นกันนะผมซึ่งผมพยายามจะจัดแล้วโดยเสมอมานะครับ แล้วก็เราแจกเซฟไปทั้งหมดประมาณตอนนี้ที่แจกไปน่าจะประมาณ3ครั้งแล้วนะผมครั้งแรกกับครั้งที่2เนี่ยเป็นแจก ครบ100 part กับ200 part มั้งนะผมแล้วก็ที่เราแจกอีกอันนึงก็จะเป็น แจกให้กับคน subscribe ที่เป็นคนชำระเงินเข้ามาก็คือจะเป็น part ที่270กว่าๆนะผม โดยประมาณก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ ancient เยอะจัง อุกกาบาตเคยตกในฟาร์มเราน่าจะประมาณ2ครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็ พวกอย่างอื่นที่โผล่มาในฟาร์มยังไม่เคยเจอนะครับ อะไรอีกที่ยังควรจะพูดอีก ไม่รู้ว่าผมไม่รู้จะพูดยังไงมันรู้สึกมันตื้นตันเหมือนกันนะกับการที่เราทำคลิปเกมนี้มาได้ถึง200 300 part เนี่ย รู้สึกดีมากๆเลยผมรู้สึกดีที่ทุกคนดูผมด้วยแหละ จริงๆแล้วถ้าเกิดใครทันน่าจะเป็นช่วง part ที่ประมาณ180 190 กว่าๆช่วงนั้นเนี่ยคนดูมันตกไปที่หลักร้อยนะครับถามว่าท้อไหมตอนคือแบบโอเคแปลว่าคนดูเนี่ยเริ่มน่าจะเบื่อเกมนี้แล้วแหละนะครับก็คงได้เวลาพักเกมนี้แล้วอะไรผมคิดอย่างนั้น แล้วก็เลยเอาคลิปนี้เก็บเข้ากลุ่มไปไม่ยอมอัพคลิป Stardew อีกเลยสักระยะหนึ่งเลยนะครับ ประมาณนั้นครับ หลังจากนั้นมาก็พอเริ่มมีคนทวงมากๆเข้าเนี่ยผมก็เริ่มอยาก ถ้าเราลองทำดูอะคนมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าวะประจวบเหมาะกับตอนนั้นนะผมตอนนั้นเนี่ยคลิป Stardew 1.4 เข้าพอดีนะผมก็เลยลองกลับมาเล่นดู ผลที่ได้รับก็คือยอดวิวกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ทุกๆอย่างดีขึ้นนะผมหลังจากนั้นมาผมก็พยายามทำคลิป Stardew แบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะผมเพื่อให้แบบ คนแบบพยายามดูคลิปเกมนี้ไปเรื่อยๆแต่ผมขอบอกเลยนะว่าสักวันหนึ่งเกมเนี้ยก็ต้องมีวันสิ้นสุดของเขานะผมเพราะว่าตาอิลิกผมคิดว่า คุณอิลิกเขาทำฉากจบของเกมนี้ออกมาแล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นจุดสุดท้ายของเกมนี้แล้วนะผมมีโอกาสที่ patch 1.5 จะเป็น patch สุดท้ายจริงๆครับ อันนี้คือพูดในมุมมองผมนะเป็นไปได้สูงมากแล้ว patch ที่ 1.5 เนี่ยจะเป็นคลิปสุดท้ายของเกมนี้จริงๆนะผม ซึ่งผมก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะเพราะว่า channel ผมตอนนี้ทุกคนก็คงเป็นภาพจำเกม Stardew ไปแล้วนะผมแต่จริงๆแล้วผมไม่อยากให้ทุกคนจำว่าผมภาพจำเป็น Stardew นะครับเพราะอะไรเพราะหากวันใดวันหนึ่ง Stardew หายไป ผมไม่ได้เล่น Stardew อีกแล้วหรือเกม Stardew ไม่มีคอนเทนต์ใหม่ให้อัปเดตแล้ว เกม มันจะหายไปแต่ channel ผมยังคงอยู่นะผมจะยังคงอยู่ตลอดไปนะผมไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับผมจะทำเกมทำคลิปเกมเนี่ย cast ไปเรื่อยจนกว่าผมจะไม่มีแรงจะ cast นะครับ ประมาณนั้นทุกคนท่านแล้วผมอยากให้ทุกคนจดจำผมในฐานะของ Stagflation ไม่ใช่ฐานะของคนที่เล่นเกม Stardew เยอะที่สุดในประเทศหรือว่าเยอะที่สุดในโลกเนาะอันนี้ผมไม่พูดอวยตัวเองว่าผมเล่นเยอะสุดนะครับเพราะว่าผมคิดว่าสักวันหนึ่งจะมีคนที่เล่นเยอะกว่าผมสักวันหนึ่งจะมีคนที่ stream เกมมากกว่าผมโผล่มานะผม ซึ่งคนนั้นผมไม่คิดจะครองตำแหน่งของการเล่นเกม Stardew ตลอดไปแน่นอนอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดเขาเล่นเกม Stardew และอยากจะรับเป็น คนที่เล่นเกม Stardew คนต่อไปหรือว่าทำคลิปเกมนี้ให้แบบดียิ่งขึ้นต่อไปผมก็ยินดีนะผม หรือคนสำหรับคนที่พยายามทำ mod ทำตัวแปลเกมพากย์ไทยมาตลอดนะผมหรือว่าทำเป็น mod ที่แบบรูปร่างสวยๆมาโดยตลอดขอให้พยายามต่อไปนะครับ การที่คุณรักเกมนี้นะผมมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วครับ ส่วนใครที่ดูคลิปเกมนี้อยู่ที่ผมเล่นอยู่ผมอยากให้ผมรักที่ตัวผมด้วยนะผมอยากให้ทุกคนรักผมให้มากๆนะครับ <laughs> ประมาณนั้นคือผมอยากให้ทุกคนจดจำผมในฐานะของ คนที่ชื่อหนึ่งที่ชื่อว่า Stagflation รายการหนึ่งนะผมซึ่งถ้าเขาเล่นเกมอะไรผมก็อยากให้ผู้คนติดตามเกมนั้นของเขาอะครับ โดยประมาณก็จะเป็นประมาณนี้นะผม เพราะว่าสังเกตหลายๆคนน่าจะสังเกตแหละ มีคนเคยทักเข้ามาค่อนข้างเยอะว่าพี่ทำไมพี่ทำเกมอื่นแล้วคนดูไม่ค่อยมีเลยใช่ครับเพราะว่าภาพจำของช่องเราเป็นเกมนั้นไปแล้วนะผมซึ่งผมไม่แปลกใจหลายๆช่องก็เป็นเหมือนกันก็คือช่องไหนที่เขาเล่นเกมประเภท Minecraft หรือเขาเล่นเกมประเภทอื่นไปแล้วเนี่ยในช่วงเวลาที่เขาไปเล่นเกมอื่นเนี่ยเขาเล่นเกมจริงจังบ้างทำฟาร์มบ้างหรือไปเล่นเกมแนวกาชาบ้าง พวกคุณก็จะไม่ได้ติดตามเขาเพราะว่าเราติดตามเขาที่ช่องนั้นถูกไหม นะครับ แต่ผมเข้าใจแหละว่าคนบริโภคผู้บริโภคเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะผมว่าจะเลือกเกมให้ออกมาเป็นประเภทไหนก็คืออยากจะดูอะไรก็ดูคลิปนั้นถูกไหมไม่มีใครที่แบบว่าเฮ้ยคนนี้เล่นเกมนี้เหรอวะ ถ้าเกิดผมพูดก็คือผมเคยดูช่องช่องนึงมา คนนี้ก็ยังคงดูอยู่เขาเล่นเกมที่ชื่อว่า Don't Starve Together Don't Starve มาโดยตลอดนะผมวันใดวันหนึ่งเขาเอาไปเล่นเกม Mon Hun ไปเล่นเกม อื่นที่เป็นเกมแนวผจญภัยแนวอะไรบ้างถามว่าเราดูไหมจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ดูถูกไหม เราก็จะติดตามคลิปที่แบบเขาเล่นเกมที่เราอยากดูเท่านั้นอะไรเงี้ยแต่แล้วผมก็จะไม่ว่าอะไรสำหรับคนที่ เลือกที่จะติดตามเป็นเกมไปนะผมก็ บางครั้งนะครับผมพูดเลยว่าตอนนี้มันมีโปรเจกต์นึงของพูดได้มั้งนะครับเพราะคงไม่รู้ว่าจะสมัครจริงหรือเปล่าก็ มีโปรเจกต์ VTuber นะครับผมก็พยายาม คิดอยู่ว่าอยากลองสมัครเล่นๆดูดีไหมนะอาจจะสนุกก็ได้ดอกก็จนกระทั่งผมไปเจอสิ่งหนึ่งมานะครับ สิ่งหนึ่งที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นช่องที่ให้กรอกรายละเอียดหนึ่งนะผมว่าความสามารถพิเศษ โอเคความพิเศษคือผมพอผมอ่านปุ๊บผมแบบ ความพิเศษของเราคืออะไรวะคือการเล่นเกมแล้วหมุนบุยๆเนี่ยเหรอ <laughs> มันนับกับความพิเศษไหม ถ้าเกิดทุกคนหาความพิเศษของตัวผมเจอเนี่ยรบกวนบอกด้วยก็ดีนะครับผมเชื่อแหละว่าทุกคนเนี่ย ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองความพิเศษคืออะไร บางคนหลายๆคนไม่รู้นะผมเวลาเขียนในใบสมัครงานเขียนในใบเรซูเม่เนี่ยอาจจะบอกไม่ได้ว่าความพิเศษของเราคืออะไรนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโลกของเรามันเทคโนโลยีมันสูงมากถูกไหมมันจะไม่มีกันแล้วกับการที่บอกว่าอ๋อผมทำอันนี้ได้ครับผมทำ Photoshop เป็นผมทำตัดต่อคลิปได้ครับอะไรเงี้ย มันจะกลายเป็นสิ่งธรรมดาทันทีเมื่ออะไรเมื่อเทคโนโลยีมันก้าวเข้ามามากขึ้นทุกวันนี้เราสามารถที่จะตัดต่อคลิปได้โดยการทำคลิปเปิดคลิปขึ้นมาลากชนนั่นคือกูตัดต่อไปแล้วนะครับ ผมยอมรับเลยว่าผมไม่ได้ตัดต่อดีอะไรอยู่เหมือนกันนะผมเป็นคนที่เล่นเกมแล้วผมตัดต่อน้อยมากหลายๆคนน่าจะรู้สึกเลยว่าผมตัดต่อน้อยจริงๆนะผม เพราะอะไรเพราะว่า ผม เรียกว่าเป็นข้ออ้างก็ไม่ผิดเลยหรอกผมไม่อยากที่จะตัดส่วนใดของคลิปออกไปเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังผมบ่นตลอดเวลานะผม ประมาณนั้นครับ จริงๆแล้วก็ความจริงก็คือเหมือนข้ออ้างมากกว่าครับคือผมไม่ค่อยเป็นคนตัดต่อคลิปไม่ค่อยเก่งผมเลยตัดต่อคลิปไม่ได้บ่อยอะไรขนาดนั้นนะผมจะต่อแค่แบบส่วนที่ผมไม่อยากให้คนเห็นจริงๆอย่างเช่นส่วนที่ ไม่น่าดูครับก็คือส่วนนั้นก็อาจจะออกไปจริงๆนะครับ โดยประมาณที่ผมพูดมาก็จะประมาณนี้นะผมก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่อยู่กันมาตลอดแล้วก็ดูคลิปผมมาตลอดนะครับ ผมก็อยากให้พวกคุณอยู่กับผมดูคลิปตลอดไปนะผมซึ่ง ครั้งหนึ่งผมเคยทำผิดพลาด ก็คือผมหลงในตัวเองว่า ถ้าเกิดเรา stream อยู่ช่องทางหนึ่งแล้ว คนที่ตามเนี่ยเราต้องติดตามตลอดไปเขาจะไม่ไปไหนนะผม ทอล์กนะครับได้บอกให้ผมรู้ว่าความจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะผม ความจริงคือถ้าเรา ไม่มีปฏิสัมพันธ์เราไม่รั้งคนดูไว้สุดท้ายคนดูก็จากเราไปได้อยู่ดีนะผมอันนี้พูดในฐานะของ สตรีมเมอร์ท่านหนึ่งแล้วก็เป็น ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะผมที่เคยผ่านประสบการณ์บางอย่างมาใครที่เคยกำลังเริ่มทำ YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยที่คนติดคุณแล้วเนี่ย คุณอย่าทิ้งเขานะครับ เพราะว่าคนดูเขาพร้อมจะไปจากคุณได้เสมอนะผมไม่ว่าเขาจะเป็นใครเขาจะชอบคุณมากแค่ไหนนะครับ ในวันหนึ่งที่คุณ ละทิ้งเขาอัพคลิปไม่บ่อยบ้างห่างหายจากการ stream ไปบ้างนะครับ ในวันนั้นเขาก็พร้อมจะหายไปจากคุณเช่นเดียวกันนะผม สิ่งที่น่ากลัวของโลกใบนี้คือสิ่งที่เรียกว่าลอการิทึมนะผม คือเมื่อไหร่ที่คุณทำให้เขาไม่ได้ดูคลิปคุณเป็นเวลานาน คลิปคุณจะหายไปจากหน้า feed ของเขาโดยสิ้นเชิงนะครับ ถ้าเขาไม่คิดถึงคุณแล้วไป search ชื่อคุณจริงๆ คุณอ่ะจะไม่วันที่จะหาเขาเจออีกต่อไปเลยนะครับ คนดูทุกท่านนะครับผมบอกเลยแล้วก็คนที่ทำคลิปทุกท่านนะครับ ถ้าหายไปแล้วโอกาสกลับมาน้อยมากๆจริงๆนะครับ เหมือนคลิปนี้ผมเป็นคนแบบ ไม่รู้นะผมคลิปที่300แล้วก็จริงอ่ะแต่ผมก็ยังคงบ่นบุยๆต่อไป <laughs> ในมุมแบบของผม ผมก็รู้จะพูดยังไงเหมือนกันผมก็คงจะบ่นต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดชอบสไตล์การบ่นของผู้ชายคนนี้ก็ รบกวนทุกท่านช่วยกด Subscribe ทิ้งไว้ด้วยนะผมในประเด็นหนึ่งถ้าเกิดผมไม่ทำคลิปหรือว่าผมหายไปผมอยากทุกท่านกลับมาเจอผมอีกครั้งหนึ่งนะผมในฐานะอะไรก็ได้นะผมคนดูผู้ติดตามเพื่อน หรือจะเป็น support นะผม ผมอยากทุกคนกลับมาเจอผมอีกครั้งในวันหนึ่งผมอาจจะ cast เกมอะไรที่แบบ ท่านอาจจะไม่รู้จักมาก่อนนะผมแต่ก็อยากให้ลองเปิดใจดูกับมันอาจจะรู้สึกสนุกกับผมไปก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคลิปที่ผมทำเนี่ยถ้าเกิดเกมนั้นไม่ค่อยถูกใจจริงๆผมก็คงไม่เล่นหรอกครับถูกไหม ในทางกลับกันถ้าเกิดคลิปเกมนั้นผมชอบเล่นมากๆล่ะผมก็คงจะเล่นมาตลอดไปเรื่อยๆครับ ถามว่า Stardew ทำผมเบื่อไหม Stardew ไม่เคยทำผมเบื่อนะ ผมค่อนข้างที่ชอบเล่นเกมประเภทปลูกผักทำฟาร์มชิวๆเพราะอะไรเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบแข่งกับใครครับ เมื่อก่อนหลายๆคนอาจจะจำภาพจำผมเป็นเกม Dota หรือเกม HoN ไปนะผมแน่นอนครับว่าผมชอบเล่นเกม MOBA ก็จริง แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยหลังจากที่ผมเล่นไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยพอ rank ผมถึงจุดหนึ่งแล้วผมรู้สึกได้เลยว่า ผมแข่งกับใครแล้วผมไม่ชนะเลยครับ ผมเป็นคนขี้น้อยใจง่ายๆมากเลยทั้งขี้น้อยใจง่ายทั้งนอยตัวเองง่ายๆว่าแบบ เราคงไม่เหมาะกับเกมนี้ว่ะเป็นอย่างนั้นไปโดยตลอดนะผมแต่แล้ว การที่ผมปลีกตัวเองมาเล่นเกม Stardew มันเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ต้องแข่งกับใครผมไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปเล่นว่าคนนู้นไปไกลแล้วนี่พี่ยังเล่นไปถึงไหนเลยผมรู้สึกไม่รู้สึกอย่างนั้นผมรู้สึกว่า เราเล่นเกมนี้เพราะเราชอบเราเล่นเกมนี้เพราะสนุกนะผมอยากให้ทุกคนคิดเหมือนกันนะครับในวันใดก็ตามที่คุณเล่นเกมแล้วท้อในวันใดก็ตามที่คุณมีชีวิตแล้วท้อนะครับ ผมว่า เกมประเภทนี้แหละที่จะช่วยเยียวยาทุกคนได้นะครับ ตามนั้นเลยทุกคน ผมหวังว่าทุกคนจะรู้สึกดีกับ การเล่นเกมของผมแล้วก็รู้สึกดีกับการ ที่ผม cast เกมนี้มาอย่างยาวนานนะผมคาดหวังมากๆเลยว่าทุกคนจะ เก็บความทรงจำจุดนี้นะผมตลอดไปนะครับผมก็จะเก็บความทรงจำในทุกจุดนี้ที่ผมเล่นเกมนี้ทุกคนดูตลอดไปเหมือนกันเช่นกันนะครับ แล้วก็ในครั้งนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามใน part หน้าสำหรับคลิป Stardew นะผมไม่ว่าจะเป็น part ที่300 400 500 หรือตลอดไปนะครับก็อยากจะทำคลิปไปเรื่อยๆจนกว่าจะทำไม่ไหวจริงนะผมก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมในวันนี้นะผมก็ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะแจก save ให้นะครับ ซึ่ง โอ้ต้องแจกเลยเนาะคลิปที่300แล้วซึ่งมันยังไม่สมบูรณ์นะครับผมพูดนะตรงนี้นะครับว่าผมเคยปฏิญาณไว้ว่าผมอยากจะแจกเซฟเมื่อตอนที่เซฟผมสมบูรณ์แล้วเท่านั้นนะผมหลังจากนี้เพราะว่า patch 1.5 มันเข้ามาแล้วจุดจบของเกมมันมาแล้วนะครับ แต่ว่าผมทำไม่ได้นะครับผมพยายามที่จะปั่นคลิปให้ถึงคลิปที่300แล้วพยายามที่จะครบ 100% ให้ได้นะผมแต่ผมทำได้แค่ 92% นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม หวังว่าจะติดตามมาตลอดไปนะผม สำหรับ part นี้ผมขอคำอวยพรแล้วกันนะครับสำหรับทุกคนนะครับใครก็ตามที่เคยดูคลิปนี้อยู่หรือไม่เคยดู Stardew มาก่อนหรือเพิ่งมาดู Stardew เป็นครั้งแรกนะผมก็ หรือติดตามมานานมากๆแล้วก็ตามแต่นะครับผมขอคำอวยพร ให้กับช่องของเรานะผม ให้กับตัวผมนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามมาตลอดนะครับผม สวัสดีครับ